อาร์เซนอลก็บุกไปแพ้บอร์นมัธศูนย์ต่อสอง ก็เป็นความไม่แพ้เกมแรกในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของอาร์เซนอลนะครับ พวกเขาเองหวังจะเป็นแชมป์แหละในปีนี้ผมผมคิดแบบนั้นแล้วก็ต้องมีให้ได้สักสักหนึ่งแชมป์นะในรายการที่พวกเขาลงแข่งขัน แต่ปัญหาคือถ้าอยากเป็นแชมป์ปัญหาสำคัญอุบัติเหตุฟุตบอลแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นบ่อยๆ โดยเฉพาะการผิดพลาดที่มันไม่น่าเกิด การจ่ายบอลคืนหลังผิดพลาด การโดนใบแดงแบบที่ไม่น่าโดนหรือว่าการเข้าทำที่ไม่เฉียบคมพอนะฮะนี่คือปัญหาสำคัญที่อาร์เซนอลเองอาจจะกดดันตัวเองมากเกินไป ต้องรีบเล่น ต้องเร่งเกม ต้องเพิ่มสปีดบอลจนทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความผิดพลาดมากขึ้น ตอนนี้อาร์เซนอลมี สิบเจ็ด แต้มนะครับจาก แปด เกมอยู่ที่ สาม ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่ หนึ่ง แต้ม แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัด แล้วก็มีแต้มเท่ากับซิตี้อันดับ สอง ที่ สิบเจ็ด แต้มนะครับ แต่ซิตี้ก็จะแข่งวันนี้ต่อนะในนัดที่ แปด เจอกับวูฟแฮมตันซึ่งก็มองว่าซิตี้เองเนี่ยยังคงเหนือกว่าและคิดว่าน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ ปัญหาสำคัญของอาร์เซนอลคือจังหวะ error ที่มันง่ายๆเลยหลายครั้งเหมือนกันในแมตช์นี้การผิดพลาดของรายาออกบอลไม่ดีนี่ก็เกือบโดนเหมือนกันนะครับแต่โชคดีทางคู่แข่งยังยิงไม่เข้า แต่ปัญหาสำคัญคือทรอสซาที่จ่ายบอลคืนหลังจ่ายผิดไปเยอะมากๆ ซึ่งซาลิบา ต้องไปดึงคู่แข่งทำให้โดนใบแดงไป และนี่คือใบแดงแรกของเขานะครับในชีวิตการค้าแข่งด้วย ซึ่งเนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นใบแดงที่ สาม ของทีมเข้าไปละถือว่าเยอะนะครับ คือพวกเขามีความมุ่งมั่นแหละนี่ผมบอกไปมีความกระหาย แต่มันอาจเป็นดาบสองคมครับทำให้เล่นผิดพลาดกันมากเกินไป โอเค ลูกยิงขึ้นนำของทางบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ เนี่ยคริสตี้ที่ยิงเข้าไปยิงดีด้วย แล้วก็ต้องชมการเข้าทำสูตรการเล่นที่ถือว่าทำได้ดี ส่วนอีกลูกเนี่ยเบนไวท์ก็คือพลาดอีกแล้ว คือไปจ่ายคืนหลังสั้นทำให้สุดท้ายเนี่ยทีมเสียจุดโทษไป ซึ่งไควุดเองก็ยิงได้ดี พอเป็น สองศูนย์ เนี่ยแล้วอาร์เซนอลเหลือ สิบ ตัว มันยากมากนะครับ กับอีกประมาณสัก สิบ นาทีสุดท้าย ที่จะกลับมาได้ สองสอง หรือได้ประตูสักประตูหนึ่งมันก็ยากแหละเพราะรูปเกมอาร์เซนอลเองไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะครอบครองบอลหรือบุกแบบเหนือชัดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ย้อนไปนะครับตั้งแต่อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมอาร์เซนอลเนี่ยในซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับทางอาร์เตต้าเนี่ยพาอาร์เซนอลเป็นแชมป์แค่รายการเดียว ไม่นับคอมมูนิตี้ชิลด์นะก็คือการได้แชมป์ เอฟ เอ คัพในซีซั่นแรกล่ะครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่เหลือยังไม่เคยได้แชมป์เลย มันบ่งบอกถึงอะไรครับมันบ่งบอกถึงความคงเส้นคงวาของอาร์เซนอลที่ยังขาดอยู่ บางทีพวกเขาออกสตาร์ทดีในช่วงแรก หรือบางช่วงบทจะดีก็ดีเลย บทบางช่วงจะแพ้ก็แพ้ติดต่อกันทำให้ยังไม่สามารถเอาชนะทั้งลิเวอร์พูลหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการจะแย่งแชมป์รายการสำคัญสำคัญได้นะครับ โปรแกรมจากนี้ก็ถือว่าหนักเหมือนกันในกลางสัปดาห์ คือวันอังคารเช้ามืดวันพุธต้องเจอกับทางชัคตาร์โดเนตส์นะครับก็แข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ต้องไปเจอกับศึกหนักต่อคือการเจอลิเวอร์พูลต่อเลยนะครับในบ้านตัวเองวันอาทิตย์หน้าจำเป็นนะต้องชนะในเกมกลางสัปดาห์เพื่อเรียกความมั่นใจ ก่อนเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลเพราะว่าเกมกับลิเวอร์พูลครับจะเป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงต้นซีซั่นนะครับเกมที่ เก้า ถึงช่องว่างคะแนนของบรรดากลุ่มทีมลุ้นแชมป์สามทีมก็คือลิเวอร์พูลแมนซิตี้และก็อาร์เซนอลด้วยลุ้นกันต่อนะครับโปรแกรมในวันนี้อีกสองคู่สำคัญวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์เปิดบ้านเจอแมนซิตี้สองทุ่มแล้วก็อีกหนึ่งคู่ลิเวอร์พูลเจอเชลซีสี่ทุ่มครึ่งก็สองเกมนี้มีผลกับอาร์เซนอลเหมือนกันในเรื่องของช่องว่างคะแนนถ้าพวกเขาชนะกันทั้งคู่ช่องว่างแต้มเนี่ยก็จะหนีห่างเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะเป็นงานยากของอาร์เซนอลในการที่จะพยายามหาจุดเปลี่ยนหรือโมเมนตัมที่จะกลับมาพลิกแซงนำได้เหมือนกันนะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ